สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับ เกษตรพารวยนะวันนี้นะครับทีมงาน PSK นะครับ 2005 ซอยดาวนะครับได้มาลงพื้นที่นะครับติดตามผลการใช้ผลิตภัณฑ์ My Power Set นะครับตอนนี้นะครับเราได้อยู่ในแปลงสวนโอ้โหอะไรกันนี่นะค
Power Set
<laughs>
รับ เป็นกี่ร้อยลูกครับเนี่ย300-400 ลูกเลยทีเดียวนะตอนนี้เราอยู่ในสวนของท่านรองทางนะครับท่านรองพรหมมาพรหมโยธาสวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็ซ้อแมวของเรานั่นเองนะคุณจีนนะครับผมแล้วก็ผู้นำทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็ อยากจะมา สอบถามท่านรองนะครับในเรื่องของการทำลำไยนะครับโดยเฉพาะในโซนที่มันมีโซนแปลงนี้มีโซนที่เป็นใบแก้วด้วยใช่ไหมครับ
นี่ครับ
ซึ่ง ถามนิดนึงใบแก้วเนี่ยเป็นปัญหากวนใจพี่น้องชาวสวนลำไยไหมครับ
สิ่งที่ทำให้ชาวสวนติดหนี้ติดสิน
โอ
ใบ้แก้ว ส่วนมากแล้วก็ประมาณแค่ไม่เกิน6 เดือนอันนี้พูดตามความเป็นจริง
ครับ
ถ้าหากว่าผลิตภัณฑ์ที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยไม่สามารถสร้างเปลือกได้ตั้งแต่เล็กไปเนี่ยถึงเวลาใกล้6 เดือนนะ6 เดือน5 วันคือแตกหมดเลยสภาพลำไยที่เป็นสภาพแบบนี้
ระเบิด เปลือกระเบิดเปลือกกรอบ
ก็แล้วทีนี้มันบางมันบาง
เปลือกกรอบเปลือกระเบิด
ครับ
มันบาง
ก็คือจะไม่มีสีผิวแบบออกเขียวๆนวลๆอย่างนี้
ไม่มีครับไม่มีครับ
นะจะออกแดงๆใช่ไหมครับอ๋อ
แดงๆแล้วทีนี้ใส่แล้วก็เปลือกบางแล้วก็แตกเลย ครับ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดมาจากใบที่เล็กปรุงอาหารได้ไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอครับใช่
แป้งสร้างแคลเซียมให้ไม่พอ
ไม่
ไม่พอครับ
เปลือกไม่ทนครับ
เพียงพอ
ครับ
ต่อการขยายลูกใช่ไหมครับ
ครับครับ
และยิ่ง
อ่า
ไปเร่งลูกไปใส่ปุ๋ยขยายลูกมันก็เลยทำให้พองไม่ทันเปลือกระเบิด
ทำปุ๋ยเนี่ยถ้าเราใส่ปุ๋ยแต่เฉพาะเคมีอย่างเดียวไม่สามารถจะช่วยเหลือได้มีแต่แตกก็แตก
ก็คือ
เพราะฉะนั้นการทำลำไยเนี่ยเคล็ดลับของการทำลำไยก็ต้องสร้างเปลือกให้ได้ตั้งแต่เล็ก เพราะฉะนั้นมันอยู่กับที่ผลิตภัณฑ์หรือยา
ครับ
ฮอร์โมนแต่ละอย่างในการที่แต่ละบริษัทว่าสามารถจะไปทำให้ลำไยเนี่ยสร้างเปลือกได้หนาขนาดไหน แต่ถ้าผลิตภัณฑ์ดีฮอร์โมนดี นะครับสามารถจะสร้างเปลือกได้เสร็จแล้วก็ได้อย่างเช่นนี้10 เดือนนี่20 วันเนี่ยคงไม่แตก
ไม่แตกแน่นอน
การันตีไม่แตกแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่ไม่แตกเนี่ยเป็นเพราะต้องผมอาศัยได้อยู่กับบริษัท
นะ
PSK 005 2005
โอ้โหว้าวนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมจะได้
ปรบมือปรบมือปรบมือ